เส้นทางบันเทิงข่าวแรกวันนี้มาที่นางเอกสุดฮอตมุกดา นรินทร์รักษ์คนที่แฟนๆกำลังเชียร์ให้เปลี่ยนสถานะกับเข้มหัสวีค่ะ ล่าสุดมุกดาขอพักสถานะสักครู่แล้วไปทำกิจกรรมสุดชิคสร้างงานศิลปะบนจานเซรามิกย่านจุฬาและมาร่วมเมาเรื่องฮาๆของมุกดาด้วย
วันนี้ก็เลยชวนมาทำกิจกรรมน่ารัก
รอฟังได้ในรายการภารกิจสุดคิดถึง Let's go my friend เสาร์นี้เวลา 12:05 น.ค่ะ
ภารกิจสุดที่ถึงก็ดีใจค่ะดีใจครั้งแรกของหนู
นี่ไงคิวทองคิวทอง
พี่เห็นหนูเป็นยังไง
คิดว่าจะดุดุนิดนึงอะไรเงี้ยก็ดุจริงๆ <laughs> หยอกหยอกหยอกหายากมากที่ผู้หญิงจะนิสัยแบบ เหมือนผู้ชายแล้วก็เป็นคนตรงๆไม่ได้พูดไร้สาระไปเรื่อยเปื่อยเหมือนผมอะไรเงี้ย
ตกใจคือหนูไม่รู้ว่าปกติมีแขกรับเชิญตลอดไหมคะ
มีบ้างไม่มีบ้างแล้วแต่ดิวได้ไม่ดิวไม่ได้
ค่ะก็ฝากติดตามนะคะเทปนี้ภารกิจสุดคิดถึงก็หมกมุกดามาค่ะฝากติดตามกันด้วยนะคะ
ครับเจอกันครับผมวันเสาร์นี้ครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ